สนับสนุนโดย แอดไว มากกว่าที่คุณคิด
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ เปิดตัว Compute Card ครับ คอมพิวเตอร์ขนาดจิ๋วพอๆกับบัตรเครดิตใช้งานง่ายพกพาสะดวก โดยในปี 2016 ที่ผ่านมาก็มีสายพาน stick ออกมาให้ใช้มากมายจากหลายผู้ผลิต โดยในปีนี้ครับ อย่างที่บอกกันไปมาในรูปแบบบัตรเครดิตเลย โดย Compute Card นั้นทาง Intel บอกเอาไว้ว่าเป็นแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์แบบโมดูล บนตัว Compute Card เองนั้นจะทำงานเสมือนดั่งเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หลักสำหรับการคำนวณทางด้านต่างๆ ของอุปกรณ์จำพวก Internet of Things โดย Compute Card นะครับจะเน้นเรื่องการเชื่อมต่อเพื่อทำงานกับอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ เป็นหลัก โดยเสมือนว่าเป็นดั่งศูนย์กลางการควบคุมของอุปกรณ์อื่นๆ โดยบน Compute Card เนี่ยฮะจะมีฮาร์ดแวร์ทุกอย่างที่ต้องใช้งานเพื่อเป็นคอมพิวเตอร์ จะมีวงจรหลักต่างๆ ทุกอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยประมวลผลหน่วยความจำแหล่งเก็บข้อมูลและส่วนการเชื่อมต่อไร้สายกับตัวเลือกในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์น้ำนำเข้าและส่งออกข้อมูล ซึ่งทาง Intel บอกเอาไว้ว่าผู้ผลิตที่เป็นคู่ค้าสามารถที่จะเพิ่มเติมฮาร์ดแวร์ในส่วนอื่นๆเข้าไปได้ด้วย หากผู้ผลิตรายนั้นๆต้องการ โดยบรรดารายชื่อของคู่ค้า Intel สำหรับเจ้า Compute Card ตัวนี้ครับ เรียกได้ว่าฟังแล้วแข็งแกร่งมาก ไม่ว่าจะเป็น Dell HP Lenovo แล้วก็ Sharp เพื่อนๆว่าอะไรกันบ้างกับข่าวที่น่าสนใจอันนี้ครับ กด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ